กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมโลทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่สุพรรณครับ เอฟ ซี เนาะ คุณแม่สุพรรณเนี่ยเพิ่นฝันเห็นครูบาครับฝันเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ มาเปิดผ้าคลุมใส่ครับท่านผู้ชม มาฮื้อผ้าคลุมใส่ครับเห็นแต่หำครับท่านผู้ชมเนาะ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ สงสัยเป็นพระผู้วิเศษว่าซั่นครับ เอฟ ซี วิเศษแบบใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทงเนี่ยได้ ไปถ่ายทำรายการครับท่านผู้ชม กำลังถ่ายทำอยู่ดีๆครับท่านผู้ชม มีพระองค์หนึ่งจักแวบมาแต่ไสครับท่านผู้ชมเนาะเดินผ่านไปนำทางครับท่านผู้ชม มาแบบ โดยบังเอิญครับ เอฟ ซี เนาะที่สำคัญนี่ได้เลขสามตัวเด็ดๆครับกับคุณแม่สุพรรณนี่สิเป็นตัวไหนครับไปถามแม่สุพรรณกันครับนั่งเลี้ยงงัวอยู่ข้างบ้านครับ เอฟ ซี ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากันครับ สวัสดีครับคุณแม่สุพรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะคุณแม่
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
สุพรรณสวัสดี
สุพรรณครับสวัสดี
สุพรรณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
คุณแม่สุพรรณครับงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งที่บ่ครับคุณแม่
ค่ะ
ถือเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ นั่งเฝ้างัวน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชม งัวน้อยเพิ่นออกมาใหม่ๆตัวมีโชคเนาะคุณแม่เนาะ งัวน้อยออกจากตัวครับคุณแม่
สองตัว
งัวน้อยออกสองตัวครับ เอฟ ซี ซื้อเลขก็ถือเก้าหนึ่งงัวก็ออกลูกได้สองตัว ครับฝันว่าจังไดก็ครับคุณแม่เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
พันบ่พระเพิ่นย่างมาน่ะเพิ่นเฮือผ้าคลุมขึ้นทั้งดุมก็เห็น
อิหยังก็ครับ
เห็นว่าพระเพิ่นย่างมาองค์หนึ่งเพิ่นย่างปิ่นหลังใส่
ครับ
ก็เห็นของเพิ่นทางหลัง
เพิ่น เพิ่นหื้อประคุ้มใส่เลย
เฮือผ้าคลุมทั้งดุมเพิ่นน่ะ
โอ้ยไหนโอ้ยขอโทษขออภัย เพิ่นบอกเลขบ่ครับพระนั่นน่ะ
บ่เพิ่นก็ย่างไปเลย
เพิ่นก็ย่างหนีเลย
ย่างหนีเลย
ย่างมาหน้าบ้านคุณแม่นี่บ่ครับ
จักมันย่างอยู่ไสล่ะ ไปเห็นเพิ่น
ย่างอยู่ไสก็บ่ฮู้
บ่
พระนั่นฮู้จักกันมาก่อนบ่ครับ
บ่ บ่รู้
บ่เคยเห็นหน้า
บ่เคยเห็น
พระเขมรหรือพระไทยหรือพระ
พระไทยนี่ล่ะ
พระไทยเฮานี่เนาะ
ค่ะ
พระองค์หนึ่งฮือหำใส่ครับ เอฟ ซี คันถ้าแม่นคุณแม่แปลสิแปลตัวไหนล่ะครับ
บ่รู้จักคือกัน
บ่ฮู้จักแปล
บ่รู้จักแปล <laughs>
อ้าวครับคันซั่นเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิแปลให้เนาะ พระนี่ก็น้ำเก่าได้นั่นๆๆย่างไปแล้วอุ้ยนั่น
รู้แต่ว่าเก้าหั้นล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวๆๆนั่นฮึ
พระ
คือสร้างมาเจาะแท้ละบัดนี้ พุ่นๆครับท่านผู้ชม พุ่น ไปแล้วพุ่น วนพระองค์นี่บ่ล่ะครับคุณแม่ <laughs> อุ้ยตายตายตายคือขังแท้บาดนี้
บ่รู้เห็นแต่อั่นทางหลังเพิ่น
อืม นี่ก็เห็นแต่ทางหลังนี่ครับนี่นี่ทางหลังแวบๆไปแล้วพุ่นใช่ล่ะพุ่น พุ่นครับ เอฟ ซี โอ้ยเพิ่นมาให้โชคแล้วได้นี่ครับนี่
ค้างคักเนาะ
เพิ่นนี่เป็นผู้วิเศษคักๆนี่พระองค์นี่เนาะคุณแม่ ตามที่บ่าวแอมเราทงว่าหรือว่าจังไดสาวหนิงครับ
แม่นค่ะ
บ่าวทองพูนทองมีสามดาว
เพราะว่าเป็นสิ่งที่
ค่ะ
มันเหมาะเจาะ
บรรจบ
อืม
กันเลย
ค่ะ บรรจบกันแรง
บรรจบพบพ้อกันในช่วงพอดีเมะ
แม่น
ช่วงเวลาพอดีนะครับ
แดดๆจังสิบ่น่าสิมีพระได้เนาะบ่าวทองพูน
แม่นครับ
<laughs> ปกติพระต้องจำศีลจำกุฏอยู่วัดนอนแล้วเนาะ
กำลังจำ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเวลาจำวัด
จำวัดแล้วครับ พระนี่ก็น้ำเก้าครับคุณแม่สุพรรณ
แม่นอยู่ ได้ยินหมู่เพิ่นว่าน้ำเก้า
พระน้ำเก้าฮือหำขึ้นหำกะหา
อืม
สิเป็นเด็กหะเก้าหาก็ได้หรือว่าคันถ้าเป็นสามตัวนี่หำหาหำหกเด้
บ่
เก้าห้าหกก็ได้เก้าห้าหกเนาะสาวหนิง
ค่ะ
อืม
เก้าห้าหกครับคันถ้าบ่าวแอมเราทงแปลให้ครับ
แต่บางคนเพิ่นก็ว่าเก้าสอง
เก้าสอง
ค่ะ
ครับผม
อืม
อืมแนวไหนจังว่าเก้าสองเนาะสาวหนิงบาดนี่
เพราะว่าบางคนของลับค่ะ ของลับผู้ชายนี่
อืม
สิเป็นเก้าสอง
อืมไข่ไข่หำสองหน่วยบ่
ค่ะ
อืม
ขอโทษขออภัยครับผมเอาเอาลองเก้าสองนำกันจักหน่อยก็ได้เนาะครับเอฟ
อืม
ซี เห็นจะๆเลยบ่ครับอันของลับเพิ่นนั่น
เห็น
ปาดโธ่
แต่เพิ่นเฮ้อ เพิ่นย่างไปเพิ่นก็เฮ้อ
อืม
คือเพิ่นบ่ดึงลงแล้วมันก็หย่อนเทิงสองอัน
ครับ
ย้อนตาสะเลย
สิบ่เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ซะบ่ล่ะคุณยาย
หย่อนตะสะอยู่
ว้ายให้ เอฟ ซี แปลซอยเนาะบ่าวทองพูนเนาะครับ
ครับ
ต้องมีสามดาวถามบ่ครับ
ก็บ่มีหยังหรอกค่ะ
บ่มีหยังครับ
ค่ะ
เพิ่นมาให้โชคแล้วผู้วิเศษนี่ย่างวับๆไปแล้วเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงออกจากแม่สุพรรณนี่สินำหาเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะครับเนาะคุณแม่สุพรรณครับเว้าหยังกับ เอฟ ซี นะครับนี่
ว่าจั่งใดน้อ บาด
นั่นเว้าบ่เป็นครับท่านผู้ชม
เพิ่นอยากอายเนาะคลิปแรกค่ะ
เพิ่นอยากอายคลิปแรกครับคลิปแรกแหกมาน
เว้าบ่เป็น
ครับเอาก็ขอให้ถือต่อเนื่องกับคุณแม่สุพรรณงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งเพิ่นว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็บ่เคยฝันจักเทื่อเดะล่ะว่าแต่ฝันพอแต่เฒ่ามา
ครับ อืม
<laughs>
พัดแต่เฒ่ามากก็กำลังฝันเห็นหำพระนี่ล่ะ
แต่ฝันเห็นหำพระ
ครับผมโอ้ถือว่าเป็นเรื่องดีถือว่าเป็นเรื่องดีโชคโชคโชคได้โชคแล้วล่ะคุณแม่ครับ
<laughs>
ครับ
ครับผมเดี๋ยวทีมทีมงานบ่าวแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับคุณแม่สุพรรณขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่สุพรรณครับขอบคุณครับ
แม่สุพรรณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่สุพรรณครับท่านผู้ชมฝันเห็นครูบาพระสงฆ์องค์พระเจ้าครับท่านผู้ชมเนาะหื้อผ้าคลุมใส่ครับเห็นของลับครับท่านผู้ชมเนาะเห็นหำล่ะครับท่านผู้ชมจักสิแปลเป็นตัวใดว่าซั่นครับแปลบ่เป็นครับบ่าวแอมโลทงกับทีมงานแปลให้ครับท่านผู้ชมเก้า ห้าหก เก้าห้าหกครับเลขสองตัวนี่เก้าสอง เก้าสองสองเก้าครับอย่าลืมครับ เลขหกก็ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่มันคล้ายๆกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะหกสองก็ได้ครับหรือว่าเก้าสองตรงๆครับ เอฟ ซี เลขสามตัวไปไสบ่ได้ครับไปไสบ่รอดครับเก้าห้าหก เก้าห้าหกครับ สงสัยเป็นพระผู้วิเศษล่ะครับจังหวะเหมาะเจาะกันแห้งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะยางวับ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 ไปกลางถนนหนทางพุ่นล่ะครับ นี่ล่ะครับท่านผู้ชมกระเบื้องไว้เพื่อเป็นแนวทางครับประท่าชื่นชอบตัวเลขชุดนี้ครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่สุพรรณของเฮาครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไส เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ